สวัสดีค่ะ ปุ๋ยโตโยต้าเพชรบูรณ์สาขาหล่มสักค่ะวันนี้ปุ๋ยจะพามาชมผลิตภัณฑ์โฉมใหม่นะคะ All New Corolla Cross นะคะตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะตัว Hybrid นะคะ มาที่ ด้านหน้านะคะด้านหน้าของเราไฟหน้านะคะก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แบบ แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าของเรานะคะก็จะออกแบบไปด้วยสีดำพร้อมโลโก้โตโยต้านะคะสีฟ้านี่ก็คือว่า แสดงเห็นว่าเป็นรุ่นไฮบริดนะคะสวยงามดูโดดเด่นนะคะโฉบเฉี่ยวนะคะกระจังหน้าของเรา มาที่ตัวเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ของเราก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดนะคะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดแรงม้าสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าประหยัดพลังงานนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันที่สำคัญเลยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ มาที่ซุ้มล้อนะคะซุ้มล้อของเรานะคะจะออกแบบไปด้วยสีดำนะคะตัว ล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของเรานะคะก็จะ เป็นสีทูโทนนะคะเป็นขอบ สิบแปด นะคะตัวนี้ก็จะมีระบบเบรก อี บี เอส อี บี ดี บี เอ นะคะ ตัวนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยระบบช่วงล่างด้านหน้านะคะแบบอิสระนะคะตัวนี้ MacPherson strut นะคะพร้อมเหล็กกันโคลงนะคะด้านหลังนะคะก็จะเป็น torsion beam นะคะพร้อมเหล็กกันโคลงก็จะทำให้การทรงตัวนุ่มนวลนะคะตัวนี้ แล้วถัดมานะคะก็จะออกแบบไปด้วยโลโก้ไฮบริดนะคะดูโดดเด่นสวยงามนะคะกระจกมองข้างของเรานะคะพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ โครงสร้างของเรานะคะเป็นโครงสร้างแบบ ที เอ็น จี เอ นะคะเพื่อดูดซับแรงกระแทกนะคะจากการชนเพื่อให้ผู้โดยสารมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะประตูของเรานะคะก็จะเป็นแบบเปิดอัจฉริยะนะคะทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวานะคะกุญแจอยู่ในกระเป๋าเราก็สามารถ เปิดปิดได้สะดวกสบายนะคะให้กับคุณลูกค้า ที่ตัวถังน้ำมันนะคะของเราก็จะรองรับ อี ยี่สิบ นะคะความบรรจุได้ถึง สามสิบหก ลิตรนะคะ ก็จะประหยัดถึง ยี่สิบสามถึงสี่ ยี่สิบสี่ กิโลลิตรเลยทีเดียวนะคะก็ประหยัดน้ำมันนะคะตัวนี้เครื่องยนต์ก็จะเงียบนะคะ มาที่ตัวไฟท้ายนะคะไฟท้ายของเราก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ Light Guiding นะคะตัวนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในขณะที่ลูกค้าขับรถตอนกลางคืนนะคะเพื่อมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะด้านฝาท้ายของเรานะคะก็จะออกแบบไปด้วย Corolla Cross นะคะพร้อมโลโก้ของ Toyota นะคะออกแบบไปด้วยสีฟ้าก็คือว่าเป็นไฮบริดนั่นเองนะคะรุ่นนี้พร้อม กล้องมองหลังนะคะตัวนี้เลยทีเดียว ด้านบนถัดมานะคะก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้ามองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะคะตัวนี้ด้านฝาท้ายของเรานะคะก็จะเปิดปิด แบบอัตโนมัตินะคะแบบ kick sensor นั่นเองก็คือเพียงใช้แค่เท้าของเรานะคะเข้าไปนะคะแค่ทำอย่างนี้นะคะเซ็นเซอร์ของเรา ไหม ถ้าเรามีสิ่งมีของถืออยู่นะคะเราก็สามารถเปิดท้ายได้แค่เพียงใช้แค่เท้าเตะเข้าไปนะคะเราก็สามารถเปิดปิดได้นะคะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้านะคะ ปิดนะคะของเราก็แค่เตะ เท้าเข้าไปนะคะก็สามารถปิดได้นะคะ ที่ด้านหลังของเรานะคะด้านหลังของเราก็จะออกแบบไปด้วยเบาะหนังนะคะสีแดงนะคะก็ตัวนี้พับเก็บได้นะคะตัวนี้ แอร์ของเรานะคะก็จะมีระบบแอร์ด้านหลังให้นะคะทุกรุ่นเลยนะคะตัวนี้ มาที่ด้านหน้าของเรานะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังภายในสีแดงนะคะคอนโซลก็จะเป็นสีดำพวงมาลัยของเรานะคะก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะแบบปรับได้ถึงสี่ทิศทางนะคะตัวนี้พร้อม มัลติฟังก์ชันนะคะ ก็จะมีตัว Cruise Control ตัวนี้นะคะเพื่อ ในการใช้งานขณะขับรถทางไกลนะคะเราสามารถตั้ง ระยะทางได้นะคะหรือว่าความเร็วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมี จอนะคะจอ เอ็ม ไอ ที นะคะขนาดเจ็ดนิ้วจอแสดงผลการขับขี่นะคะว่าเราขับขี่เป็นยังไงบ้างนะคะอุณหภูมิแล้วก็ น้ำมันในถังที่เราใช้อยู่นะคะตัวนี้ก็จะแสดงการขับขี่ให้เราเห็นหมดเลยนะคะจอนะคะเครื่องเล่นนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด เก้านิ้วนะคะ แบบสัมผัสนะคะรองรับ T-Connect นะคะแล้วก็ บลูทูธนะคะตัวนี้แล้วก็ Apple CarPlay นะคะเพื่อเชื่อมต่อ ในการ ค้นหารถอะไรอย่างนี้นะคะตัว T-Connect นะคะ มาที่เกียร์เกียร์ของเรานะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแบบเจ็ด สปีดนะคะตัวนี้ เบาะนะคะเบาะของเราด้านคนขับนะคะก็จะเป็น แบบไฟฟ้านะคะปรับได้แปดทิศทางเลยทีเดียวนะคะเพื่อให้ลูกค้า สะดวกสบายนะคะตัวนี้ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ชมรถแล้วนะคะปุ๋ยก็จะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของ Facebook ของปุ๋ยโตโยต้าสาขาหล่มสักด้วยนะคะท่านใดที่สนใจเพื่อที่จะเข้ามาชมรถนะคะมาชมได้ที่ที่ได้เลยนะคะที่โตโยต้าสาขาหล่มสักนะคะยังไงปุ๋ยก็ฝาก ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
If you be patient, I'll hold you and love you.